ขอเสียงชาวตำบลทุ่งผาสุกหน่อย วันนี้เราจะปั่นจักรยานไปเที่ยว ไปเที่ยวที่ เที่ยวที่ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เดินทางกันเลยครับ วันนี้ชาวตำบลทุ่งผาสุก ปั่นจักรยานไปเพื่อร่วมพิธีในงานเปิดสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของชาวตำบลทุ่งผาสุก แล้วเจอกันที่อ่างผาฮาว เก็บภาพดีๆ บรรยากาศสวยๆ มาฝาก FC ที่อยู่ทางบ้านที่ไม่ได้มาชม ที่ไม่ได้มาร่วม ภาพบรรยากาศตอนเช้า สวยงามมาก สวยงามมากครับ ขบวนจักรยานของเราก็มาถึงอ่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการทำพิธีสืบชะตา แม่น้ำคงคา ต่อไป
สุขคณะเจ้าหน้าที่ ครูบาอาจารย์ โรงเรียนบ้านผาฮาว พร้อมไปด้วย โรงเรียนบ้านหัวทุ่ง ชุมชนทุกหมู่เรา พร้อมไปด้วยคณะกลุ่มแม่บ้าน บาสกอุบาสิกา ผู้เฒ่าผู้แก่ ทุกคนทุกท่านเยาวชน ได้มาพร้อมเพียงณสถานที่แห่งนี้แล้ว อันจะได้ประกอบพิธีกรรมในการสืบชะตา แม่น้ำอ่างเก็บน้ำน้ำแวน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆัง
สรณัง
คัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม
ปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัม
ปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ไปเรียนเชิญนะครับ คุณ ธงชัยสว่างวงศ์นะครับ ตัวแทนบริษัทนะครับ ที่สำรวจ บริหารจัดการน้ำนะครับของกรมทรัพยากรน้ำนะครับคนนี้เจ้าของเสียงเพลง รักสาวลูกสองนะครับสักบึดเพิ่งจะขึ้นเวทีนะครับ ร้องเพลงเฮาฟังนะครับธงชัยสว่างวงศ์ ตัวแต่ละน้องนี่เนาะ ครับวันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากหลายๆนะครับหลายๆหน่วยงานนะครับที่ได้เข้ามา เป็นเกียรติในวันนี้นะครับโดยเฉพาะทาง กรมทรัพยากรน้ำนะครับเขต1ลำปางเนาะ โดยการนำของท่านผอ.นะครับได้นำคณะมา มีท่านสจ.นะครับเจ้าหน้าที่หน่วย เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอนะครับตลอดจนทางผู้บริการโรงเรียนนะครับผู้หลวงบ้านนะครับ พ่อบ้านแม่บ้านทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมในวันนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เรารับพรจากพระสงฆ์แล้วนะครับ ก็จะเป็นพิธีเปิดนะครับตอนนี้รอประธานอยู่นะครับเราหลังจากที่พระสงฆ์ รับพรจากพระสงฆ์แล้วนะครับเราจะได้เคลียร์พื้นที่ จะได้หันโต๊ะรับแขกขึ้นไปบนเวทีเนาะก็จะได้ทำพิธีเปิด บนเวทีนี้เสร็จนะครับก็จะได้เชิญประธานนะครับไปตั้งริบบิ้น ที่สะพานที่ตั้งหลัง พระคุณเจ้านั่งนะครับที่เห็นสะพานอยู่จะตั้งริบบิ้นตั้งนั้น เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมี การฟ้อนนะครับโชว์ของแม่บ้าน ผู้สูงอายุ หมู่3หมู่6นะเจ้าหมู่อย่างก้อนแม่ จับไม่สั้นไม่ยาวอย่าง เราให้จะได้ขึ้นก่อน คนใดขึ้นก่อนได้ตังค์นักนะ พอขึ้นหลังนี่สตางค์ก็เสี่ยงแล้ว
กับผมในนามตัวแทนของท่านสสวิสุทธิ์ ชัยนรุณซึ่งท่านติดภารกิจอยู่ที่กรุงเทพมหานคร มอบให้มาเป็นตัวแทนในการทำพิธีเปิดแหล่งท่องเที่ยวชุมชน อ่างเก็บน้ำน้ำแวน บ้านผาฮาว หมู่ 3 ตำบลทุ่งผาสุกอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาในวันนี้ ก่อนอื่น ผมรู้สึกชื่นชมในแนวทางการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชน และรู้สึกดีใจแทนพี่น้องชาวเชียงคำ และพื้นที่ใกล้เคียงที่ได้มีแหล่งท่องเที่ยวหรือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่สามารถดึงรายได้ ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาเสริมสร้าง ให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง คุณภาพชีวิตของคนทุ่งผาสุกให้ดียิ่งขึ้น จนสามารถพึ่งพาตัวเองได้
ขณะนี้ท่านประธานในพิธีก็ นำ คณะ ลูกบ้าน และก็คณะ นายก องค์การบริหารส่วนตำบลมาทำพิธีเปิด ตัด
น้องเบาช่วยผม
ริบบิ้นที่อ่างแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของตำบลทุ่งผาสุกของเราครับ
เฮ้ยพี่
ขณะนี้บรรยากาศการ ทำพิธีเปิด แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอ่างผาฮาวก็เริ่มขึ้นแล้วครับ มีเด็กๆนำพันธุ์ปลาจากกรมประมงมา ร่วม ปล่อยพันธุ์ปลา ในอ่างของเราด้วย
เอานะครับขอถ่ายรูปนะครับ3 2 1
บรรดาผู้นำแล้วก็เด็กๆโรงเรียนบ้านผาฮาว ร่วมแรงร่วมใจกันนำพันธุ์ปลา อย่าลืมดูช่อง YouTube ด้วยนะคะเด็กๆรู้ไหมว่าช่องอะไร โอเค thank you เยี่ยม <laughs> ท่านผู้นำและ เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านผาฮาวได้ร่วม ปล่อยพันธุ์ปลาลงแม่น้ำลงอ่าง น้ำผาฮาว หรือว่าแม่น้ำน้ำแวน ซึ่งเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของชาว ตำบลทุ่งผาสุก เป็นที่น่ายินดีนะครับ งานนี้ก็ได้รับความ ร่วมไม้ร่วมมือจาก กลุ่ม บรรดา ชาวบ้าน คุณครู และก็ประชาชนทั่วไป
ต้องดึงอย่างนี้ลูกต้องดึงขึ้นลูก เพราะเขาอัด
นี่คุณครูสุดา
ค่ะ
<laughs> พาเด็กนักเรียนมาปล่อยปลาเนื่องในวันพิธีเปิด แหล่งท่องเที่ยว อ่างผาฮาวของเรา
เปิดเลยค่ะปล่อยเลยลูกปล่อยเลยค่ะ
ไปเลย บ๊ายบายนะจบป่ะ
อีกหน่อยจะเป็นแหล่ง
โอเค
อาหารของพวกเราเนาะ
ขอให้เจริญเจริญเติบโตในวันข้างหน้า
เลยลูก เป็นแหล่งอาหารของบ้านผาฮาวเนาะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
เอายิงถ่ายงานจะ
อยากถ่ายรูปตรงนี้คนนั่งมาถ่ายมา ไปคนนี้ก็ถ่ายให้ก็ได้มา
ท่านผอ.โรงเรียนบ้านผาฮาวและพันลง ช่วยพาเด็กนักเรียนมาปล่อยพันธุ์ปลาลงสู่อ่างผาฮาว เพื่อเป็นแหล่งชีวิตของ ชาวตำบลทุ่งผาสุกต่อไป
โอ้มันต้องไปเที่ยวอยู่ข้างก่อน ใช่จริงด้วยมันลงไปด้านล่างจริงด้วย
นี่ก็คือท่านสจ.ศิลป์มังคลานสจ.จังหวัดพะเยาของเรา
โอ้ยน้ำขึ้น อะไรน้ำขึ้นทำไมอ่ะ มันยุบเหรอหรือว่าน้ำขึ้น
พระเอกแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสหรัฐโสประดิษฐ์ครับชื่อเล่นชื่อน้องโอมครับ
โอเควันนี้มาทำอะไรครับ
มาอ่างครับ
มาปล่อยพันธุ์ปลาใช่เปล่า
ครับ
ท่านอาจารย์ พามา
ครับ
โอเคพอผ่านไปเรียบร้อยอย่างสมบูรณ์แบบเนาะ
ครับ
โอเค
ขอเสียงปรบมือเป็น